หนังเดือนมิถุนามีอะไรน่าดู สวัสดีครับ เจอกับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับการข่าวแล้วกัน เรียกว่าเป็นข่าวแล้วกัน
อ่ะ
ไม่ค่อยทำแบบนี้เท่าไหร่ แต่อันนี้ก็ขอมาอยู่กับหนังเดือนมิถุนาอ่ารอบนี้เราเหมือนเป็นเปิดตัวแล้วว่าเราจะพูดถึงหนังเดือนนี้นะ ว่ามีอะไรน่าสนใจเข้าโรงบ้านเราบ้าง
อืม
ให้เพื่อนๆได้รับรู้ตัดสินใจและไปรอรับชมกัน ซึ่งเราก็ไม่ได้แค่บอกอย่างเดียวนะว่าหนังมันมีอะไรบ้าง เราจะบอกถึงรายละเอียดหนัง ว่ามันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้บ้างนะครับ
อ่าแบบเราคัดมาให้แล้ว
คัดมาให้แล้ว คัดหนังดีๆมาให้แล้ว แล้วจะบอกด้วยว่าเกี่ยวอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อ่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาที่เรื่องแรกกันก่อนเลย เข้าวันที่ ห้า มิถุนายน
อืม
อ่า หรือว่าอาทิตย์นี้ที่กำลังจะถึงนั่นเอง เอาอย่างแรกเลยกับหนังที่จะเข้าวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ หรือวันพุธนี้
อืม
ทำไมมันถึงเข้าวันพุธกูไม่แน่ใจเหมือนกัน ปกติเข้าพฤหัสนะ แต่รอบนี้เข้าวันพุธกับเรื่อง From the World of John Wick Ballerina
อ่า
อ่า เรื่องนี้หลายๆคนก็อาจจะได้รับรู้ข่าวคราวมาบ้างแล้ว เป็นหนังภาคแยก spin-off ของ John Wick
อืม
อ่า ที่เป็นตัวผู้หญิงเป็นนักฆ่ามาแทน มาแก้แค้นให้ครอบครัว
ใช่
เรื่องย่อไม่มีมาก เขาคาดหวังฉากแอคชั่น
อืม
อ่า โดยที่หนังเรื่องนี้นะ มีข่าวว่าทุนโดยประมาณอยู่ที่มัน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน
อืม
ซึ่งก็ไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นสามารถหากำไรได้หากำไรได้ง่ายๆแน่นอน แต่หนังเรื่องนี้ก็มีข่าวลือและอุปสรรคมากมายเช่นกัน
อืม
อ่ะ หนังเรื่องนี้คือตอนแรกเห็นว่าปิดกล้องมาแล้ว แล้วก็เกิดการต้องถ่ายซ่อม เพราะเหมือนมีฉายเอ่อ screen test มา แล้วบอกว่าแอคชั่นมันไม่ถึงใจ
อืม
เขาก็เลยแก้ใหม่ใช้เวลาถ่ายถึงเกือบ สาม เดือนเต็ม โดยที่ให้ผู้กำกับแชส สไตเฮนสกี้ที่เป็นผู้กำกับของจอห์นวิกมาช่วยกำกับฉากแอคชั่นใหม่ทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แทบจะคาดหวังฉากแอคชั่นรอได้เลยนะ
อ่า
อ่าใครที่สนใจเรื่องนี้ก็รอติดตามชมในวันที่ ห้า นะ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าฉากแอคชั่นน่าจะต้องถึงอย่างแน่
อ่ะก็พี่ทอมครูซการันตีเองว่าสนุกมันแน่นอน
มึงอวยเมียชื่ออะไรทอมครูซแม่งอวยเมีย หนังตัวเองแม่งไม่ช่วยโปรโมทแล้วเดี๋ยวดูหนังแม่งบอกเออหนังกูกูพอแล้ว
เออ ปล่อยจอยแล้ว
เออปล่อยจอยแล้วเจ๊งชัวร์กูกูทำใจแล้วกูมาโปรโมทให้เมียดีกว่ามีความสุขกว่าเยอะ
อืม
ก็รอติดตามชมกันได้นะครับกับ Ballerina นั่นเองอ่ะเรื่องต่อไปที่น่าสนใจอันนี้ส่วนตัวเลยต้น
อืม
ชื่อเรื่อง Bring Her Back ที่พี่สนใจคือเป็นผู้กำกับของ Talk to Me
อ่า
กับค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ขวัญใจกูอีกเช่นเคย
อืม
ก็เนื้อเรื่องย่อนี่ตอนแรกพี่ดูหลายที่มากนะ พี่ไม่ดูไม่รู้เรื่องเว้ยว่าเนื้อเรื่องย่อมันเกี่ยวกับอะไร เพราะ teaser trailer แม่งแบบงงเป็นไก่ตาแตก แต่ก็ไปหามาจนได้ มันเกี่ยวกับว่าสองพี่น้องที่เพิ่งสูญเสียพ่อ ต้องย้ายไปอยู่บ้านอุปถัมภ์ของผู้หญิงที่เพิ่งสูญเสียลูกสาวไป
อืม
แล้วก็เกิดเป็นเรื่องด้วยที่ว่าไอ้แม่อุปถัมภ์คนนี้ เลี้ยงเด็กคนหนึ่งไว้ที่มีนิสัยประหลาดดูในตัวอย่างจะเห็นว่าแบบน่ากลัวที่เชื่อ
อืม
เออและแม่อุปถัมภ์คนนี้ก็มีนิสัยน่ากลัวและเหมือนเตรียมพฤติกรรมหรือพิธีกรรมบางอย่างที่แบบเหมือนอาจจะพยายามที่จะเอาลูกสาวของตัวเองกลับมาโดยที่ใช้น้องของเขาเป็นเครื่องสังเวยหรือเปล่า
อ่า
กูสงสัยมากเลย ทำไมมึงต้องเป็นบ้านอุปถัมภ์เชี่ยนี่วะ
เออ
โคตรน่ากลัวเลยถามจริงๆแต่ว่าพอดูตัวอย่างแล้วเห็นว่าน่าสนใจอ่าน่าสนใจเลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะว่าถ้าใครสนใจหนังของ เอ ทเวนตี้โฟร์ แล้วก็ชอบพุ่มกับ Talk to Me หรือเรื่อง Talk to Me
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องจับตามองนะเออพี่ชอบมากบอกเลยเรื่องนี้ต้องไปดูเป็นการส่วนตัวอย่างแน่นอนเพราะว่า Talk to Me ทำไว้ถึง
อ่า ใช่
เออโหแต่กลิ่นของหนังแม่งดูแบบจิตจิตพิธีกรรมว่ะ
อืม
เอาจริงพี่ไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่มันดู ดูแล้วแบบสยองแปลกๆเออดูแล้วกลับบ้านต้องหันหลัง
เหมือนดูน่าขนลุกอ่ะน่าจะเน้นความน่าขนลุก
เออดูน่าขนลุกใช่ก็ต้องรอชมนะครับถ้าใครชอบเป็นแฟนหนังสยองขวัญนั่นเองต่อกันด้วยวันที่สิบเอ็ดเป็นมิถุนายนเป็นวันพุธอีกเช่นเคยคราวนี้เป็นหนังใหญ่อภิมหาใหญ่อย่าง How to Train Your Dragon
อ่า
ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ใช่
ว่า How to Train Your Dragon เป็นยังไงซึ่งเขาทุนยังไม่ได้บอกแต่ประมาณการการเปิดตัวไว้แล้วว่าอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเฉพาะอเมริกานะ
อืม
ก็เป็นคำถามที่ว่าคุณต้นมึงว่าจะไปถึงไหนเรื่องเนี้ย
อ่า
ทำไมมันเปิดตัวต่ำวะตอนแรกคิดว่าจะเปิดตัวสูงกว่านี้นะ
อาจจะด้วยเรื่องกระแสแบบครับการจากกระแสเพราะว่ามันดูไม่ได้แบบมีคนพูดถึงเยอะเท่าแบบสติ๊ใช่
แบบกระตู้ฮู้ขนาดนั้นใช่ไหมเออ คือตอนแรกพี่คิดว่ามันจะไประดับเดียว Minecraft หรือ Stitch เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดูจากกระแสแล้วก็เห็นได้ชัดว่าค่อนข้างต่าง
อ่า
และเปิดตัวนี้ต่ำมากนะถึงอยู่ในระดับเดียวกับแค่กัปตันอเมริกาสี่เท่านั้น
อืม
แต่พี่ว่าน่าจะได้มากกว่านั้นแหละ
อ่ะ
เออแต่ว่าเปิดตัวได้แค่นี้ถือว่าผิดหวังสำหรับแฟนๆมากนะถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็รอรับชมได้ในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนมิถุนายนนี้นะครับมาต่อกันที่วันที่สิบเก้ามิถุนายนไม่กลับมาเข้าปกติแล้วนะกลับเข้าเข้าวันพฤหัสแล้ว
อืม อ่ะ
อ่ากลับมาเข้าวันพฤหัสแล้วซึ่งหนังเรื่อง twenty-eight Years Later นี่เป็นหนังที่หลายๆคนเฝ้ารอมากที่สุดในเดือนนี้เสียด้วยซ้ำ
อืม
อ่าเพราะ
โหมันเป็นหนังภาคต่อที่หายไปหลายปีอะ
อ่ามันเป็นหนังภาคต่อของ twenty Day twenty-eight Day Later ในปี สองพันสอง และตามมาด้วย twenty-eight Weeks Later สองพันเจ็ด
อ่ะ
และก็เป็น twenty-eight Years Later สองพันยี่สิบห้า
อ่ะเดี๋ยวอนาคตจะมีแบบ twenty-eight Century Later วะ
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่พออีกเหรอแต่ผิดแล้วคุณต้น
อ่ะ
ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมา
อ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนอื่นต้องขอบอกทุนก่อนทุนเขาประมาณการไว้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ไม่ได้มากไม่ได้มาอะไรทำกำไรได้ง่ายๆเออตัวอย่างโคตรน่าดูบอกเลยโหเพลงแม่งบูสบูสเออโคตรน่าดูโดยหนังที่มีความสำคัญอยู่ตรงว่าเขาใช้
ใช่
iPhone สิบห้า Pro Max
อืม
ในการถ่าย
อ่ะหนังเรื่องนี้ถ่ายโดย iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งอวดๆเลย
iPhone เป็นสปอนเซอร์เหรอวะ
น่าจะแบบนั้น
อ่ะยังไม่พอนะหนังเรื่องนี้นะจะเป็นการเปิดแฟรนไชส์ใหม่ไว้ต้น
อืม
จะเป็นการเปิดแฟรนไชส์มาต่ออีกสามภาค
อ่า
เป็นแฟรนไชส์ twenty-eight years
อืม
แสดงว่าอันนี้ไม่จบในตัวนะ
ยังไม่จบ
แสดงว่ายังไม่จบในตัวนะเออมีต่อนะ
มีต่อ อันนี้เนี่ยทำเป็นเหมือนมหากาพย์
เออโดยที่ได้มีวางกำหนดฉายภาคต่อไปแล้วด้วยนะที่ชื่อว่า twenty-eight years later The Bone Temple
อืม
มึงได้เห็นในตัวอย่างปะตัวอย่างมี
อ่ะ
Bone Temple อยู่ไม่เห็นปะ
ใช่ใช่
โดยมีกำหนดฉายในวันที่สิบหกมกรานี้นั่นเอง
ปีหน้าสองศูนย์สองหก
เออก็นี้ก็ใกล้ๆนี่แหละ
อืม
กูเรียกนี้ไปก่อนให้มันดูใกล้ไอ้เหี้ยหลอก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 
<laughs>
แต่ใครที่น่าสนใจก็รอดูได้เลยนะว่านี่เป็นการเปิดศักราชใหม่ของแฟรนไชส์นี้อีกครั้ง
อืม
ถ้าทำออกมาดีก็ยาว
ใช่
แต่ถ้าเละก็กูบอกเลยไอ้ Bone Temple มึงอะน่าจะต้องน่าจะต้องถ่ายแล้วปะ
คิดหนักแล้ว ถ่ายแล้วแหละเขาต้องจะต้องถ่ายควบคู่กัน
น่าต้องถ่ายแล้วปะ
แต่ไอ้ภาคสามอีกภาคหนึ่งที่แบบจะคลอดมาทีหลังอะ
ก็ถ้าสองภาคแรกแม่งเละกูว่าก็ไม่มีคลอดแล้วล่ะเออคาที่แต่ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากอ่ะเดี๋ยวไปที่เรื่องต่อไปก่อนไปที่เรื่องต่อไปนะมันเป็นเรื่องของดิสนีย์เว้ย
อืม อืม
กับหนังไอ้กับแอนิเมชันของดิสนีย์ที่เขาบอกว่านี่คือยักษ์ล้ม อีกหนึ่งตัวของปีนี้กันเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปเรื่องนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่อืม กลิ่นหอมสดชื่นจริงๆนี่มันกลิ่นทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell นี่ว่า เจ้านายสบายตัวสุดๆไม่มีฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าเติมความสะดวกให้เหล่าทาสจับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายโอ้โหเทลงชักโครกได้ด้วยผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถั่วลันเตาและวัตถุดิบระดับ food grade แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง กลับมาที่หนังของดิสนีย์ความจริงมันก็ไม่ใช่ดิสนีย์นะทีเดียวหรอกมันคือของพิกซ่า
อืม อ่าดิสนีย์พิกซ่า
เออมันคือของดิสนีย์พิกซ่ากับเรื่องเอริโอ
อืม
ใครเคยได้ยินบ้างเรื่องนี้เอริโอ
กระแสเงียบมากเขาแทบไม่โปรโมทเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ป่าช้ากูบอกเลยป่าช้า พี่แทบไม่เห็นการโปรโมทอะไรทั้งสิ้น
อืม ใช่เสร็จที่ก็ไปฉายด้านลงตอนสติทอ่ะ
คือความ คือความจริงเอริโอเนี่ยต้องพูดก่อนว่ามันโดนเลื่อนฉายมาหลายรอบมากแล้ว
อืม
ความจริงแล้วกำหนดฉายมันคือประมาณต้นปีของปีที่แล้ว
อ่ะ
ประมาณเมนามีนาของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่มันโดนการเลื่อนฉายรัวๆหลายอย่างโอ้อีลุงตุงนางจนได้มาฉายภายในกลางปีนี้
อืม
ซึ่งพี่ก็งงใจกับมันมากว่ามึงไม่เอาลง Disney Plus ไปเลยวะ แต่ที่สำคัญคือเลยไหม ต้นทุนสร้างของมันอยู่ที่ประมาณการกันไว้นะสามร้อยล้าน
โอ้โห
ข่าวมาบอกว่าอยู่ประมาณสามร้อยล้านหรือเกือบถึง โอ้โหแม่งบ้าบอ
จะแข่งกับ Mission Impossible
เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นหนึ่งในหนังที่ทุนสูงที่สุดของพิกซ่าเลยนะเว้ย
อือหือ
คือแบบบ้ามาก
คืออย่างน้อยโปรโมทหน่อยไหมพี่
คือขอบอกเรื่องย่อก่อนเรื่องย่อคือก็น่าสนใจอยู่นะเรื่องย่อคือเรื่องราวของเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นตัวแทนของโลก
อืม อ่ะ
อ่าโดยเหมือนแบบสภาสมาพันธ์อวกาศอะไรเงี้ยเรียกไปแล้วก็นึกว่าเป็นตัวแทนของโลกเหมือนเป็นคนปกครองโลกอะไรอย่างนี้เด็กก็พยายามที่จะแบบ เบียวอ่ะไอ้เหี้ยเบียวไม่อยากบอกความจริงก็เลยแซงทำเป็นแล้วก็ประจนภัยกันในต่างอวกาศนั่นเอง
อืม
แต่อุปสรรคของมันก็มากมายนะเพราะเห็นเขาบอกว่าตอนแรกที่เหมือนทำมาเสร็จแล้วอะ ไม่โอเคเว้ย
อืม
ถึงกับต้องเปลี่ยนผู้กำกับ จากผู้กำกับโคโค่
อ่ะ
โคโค่เลยนะเว้ยผู้กำกับโคโค่ไอ้เหี้ยผู้กำกับโคโค่
เออ หนังที่คงใจใครหลายคน
แม่งเปลี่ยนเป็นผู้กำกับ Turning Red
อือหือ
สเกลตกไปไกลเลยแต่ แล้วยังไม่พอพอเปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็เหมือนจะต้องเปลี่ยนโครงเนื้อเรื่องด้วย
อืม
ที่เดิมทีที่แบบว่าโครงเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นตัวละครแม่ และก็เป็นความสัมพันธ์แม่ลูกของแม่ลูกที่แบบเออทำงานมากเกินไปมีความขัดแย้ง
อ่ะ
เปลี่ยนจากแม่ทิ้ง กลายเป็นป้าหรือน้าแทน
อืม อ่ะ
คือเปลี่ยนเยอะมากเห็นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคือเปลี่ยนจากเดิมไปเยอะมากนะเออจากความสัมพันธ์แม่ลูกอาจจะกลายเป็นไม่มีความสัมพันธ์เลยแบบจางๆแล้วก็ไปเน้นความสัมพันธ์ในอวกาศแทน
อืม
ก็ เอาแบบว่าเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่ดิสนีย์น่าจะเฉาอยู่ เพราะว่าไม่มีการโปรโมทใดๆเท่าไหร่เลยและก็มีทุนไอ้ก็และก็มีการประมาณการของการเปิดตัวมาแล้วอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้ต่ำมาก
โอ้โหต่ำเตี้ยเลี่ยดินคือถ้ามึงเปิดอย่างเงี้ย ร้อยล้านก็เก่งแล้ว
ใช่
เออร้อยสองร้อยอ่ะกูให้แม็กซิมัมเลยสองร้อย
อืม
ทุนยังไม่ได้คืนอ่ะ
ใช่
ยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่าได้ทุนคืนเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราต้องจับตาดูกัน ว่ามันจะตีลังกาออกมาท่าไหนเออจะเข้าฉายวันเดียวกับ twenty-eight years later นั่นเอง
อ่า
นั่นคือวันที่สิบเก้า มิถุนายนนะครับมาต่อกันอีกที่เรื่องหนังไทย
อืม
เรื่องหนึ่งที่พี่สนใจเป็นพิเศษเพราะพล็อตน่าสนใจมาก
อ่ะ อ่า
กับเรื่องวิญญาณเลขที่สิบสาม
อ่ะ
โอ้โหพล็อตมานี่แบบสวยมาเลย
อืมพล็อตคืออะไรฮะ
พล็อตคือน้องอาอายนั่นเอง
อ่าแล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังจากฝีมือพี่คุ้ยผู้กำกับธี่หยดนั่นเอง
โหยน่าสนใจอีกเช่นกันเอ้ยมีคนเขาบอกว่าต้องออกเสียงธี่หยดให้ถูกต้องออกว่าไงวะ
ที่
ที่หรือที
อ่า ที่ที่
ที่หยดนะ
ใช่
ที่หยดนะอ่ะจากผู้กำกับธี่หยดนั่นเองซึ่งน่าสนใจมากคือพล็อตของหนังนะนอกจากที่จะมีความสวยแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับว่าแปลกนิดนึงไม่ใช่แปลกหรอกพี่ว่ามันล้ำสมัยตรงที่ว่ามันเป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอลเว้ย
อืม อ่ะ
ที่เป็นนักบูลลี่ชาวบ้าน
อ่า
เป็นนักเลงในโรงเรียนคอยบูลลี่ชาวบ้านแล้วอยู่ดีๆก็เกิดการ shutdown ตัวเองปริศนาแต่พอตุยไปแล้วไม่พอไปไล่หลอกชาวบ้าน
อืมเป็นผีไปบูลลี่ต่อ
ก็เลยเป็นเรื่องว่าเอ้ยมันตุยเพราะอะไรอาจจะมีความแค้นกับใคร
อ่า อืม
แล้วไปหลอกชาวบ้านเขาใช้คำนี้เลยนะว่าผี มาบูลลี่
เออ
เออ
บูลลี่
ผีบูลลี่นั่นเองคือพูดง่ายๆคือตอนมีชีวิตก็เฮ่แล้วอ่ะ
อืม
พอแม่งตายไปแม่งเป็นผีบูลลี่ที่เฮ่หนักกว่าเดิม
อืม
โอ้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องใครเป็นแฟนน้องอาอายนะครับอย่างพี่ก็ต้องเป็นแฟนๆน้องอาอายเฮียแฟนๆอย่างเดียวไม่พอต้องเป็นแฟนๆน้องอาอายนะครับต้องรอติดตามชมติดตามชมเออโดยที่ตัวผีบูลลี่นะ
อ่ะ อืม
ก็เล่นโดยลิลลี่เดอะเฟสและในเรื่องเออและในเรื่องก็มีนักแสดงหน้าตาน่ารักมากมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่มีพล็อต
สวยเช่นกัน อ่ะ
perfect ที่สุด
อาจจะเป็นหนังเรื่องโปรดที่บอลก็ได้
อ่าจะเป็นหนังเรื่องโปรดของพี่ก็ได้ก็ใครสนใจก็รอติดตามชมกันนะครับกับเรื่องวิญญาณเลขที่สิบสามซึ่งจะฉายในวันที่สิบเก้ามิถุนายนนี้
อืม
นั่นเอง พร้อมกับ twenty-eight Years Later แล้วก็ Elio
อ่ะ
เชื่อเอ้ยกูต้องชั่งใจระหว่าง X twenty-eight Years Later กับน้องอาอายงั้นเหรอ
อยากจะชั่งใจเหรอ
รอบ รอบที่แล้ว The Stone ก็แดกขาดมาแล้วนะรอบที่แล้ว
อ่า
The Stone ก็คว่ำมาแล้วนะ
ยังต้องชั่งใจเหรอ
เออ อ่ะมาถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับเป็นวันพฤหัส
อืม
เช่นเคยกับเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมแกนสอง
อ่าน่าดูมาก
เข้าแล้วนะเมแกนสอง เออหลังจากที่ไปเปิดตัวที่ซูเปอร์โบว์มา
อืม
ซึ่งโหกูชอบมากเลยที่แบบเราแข่งกันเต็มที่เอ้ยซูเปอร์โบว์จะเปิดตัวเรื่องอะไรบ้างวะผิดหมดมีเพื่อนๆมาแซวบอกเมแกนสองมาชัวร์ครับ
อ่า อืม
แม่งมาจริง
มาจริง
แม่งมาจริง
แล้วมาแบบผิดคาดด้วยเพราะว่าตอนแรกก็นึกว่ามันจะดำเนินรอยตามภาคแรก
อ่าเป็นหนัง horror slasher
ใช่พอมาภาคสองนี่มันหลุดไปเลยอ่ะ
โอ้บ้าบอจัดบ้าบอจัดโดยที่นะเขาให้รายละเอียดข้อมูลไว้นะว่าโปรดิวเซอร์อย่างเจมส์วาน
อืม
บอกแรงบันดาลใจของเมแกนสองเนี่ยมาจากอะไรรู้ป่ะ Terminator สอง
อ่ะไม่แปลกเพราะว่ากลิ่นอายมันชัดเจนมาก
ก็เขาบอกว่าจาก คนที่จากหุ่นยนต์มาไล่ฆ่า
อ่ะตัวเป็นภาคแรก
เป็นหุ่นยนต์มาไล่ปกป้องแทน
อืม
คือมึงจะปั้น Terminator ว่างั้นแหละ
เออไหนๆแล้วเอาจอห์นคอนเนอร์มา <laughs> ซาร่าคอนเนอร์ด้วย
เย้ยไอเดียมันกระฉูดจัดอะกูด่าตอนที่ดูกูรู้เลยว่ามึงโดนตัวไหนมาวะตอนที่มึงแบบ
อืม อ่ะ
pitch กันอะตอนที่มึง pitch กันมึงก็ <laughs> ตอนเสนอออกมาเนี่ยไม่อายบ้างเหรอเออแต่ก็นั่นแหละโดยที่เรื่องนี้นะเขามีคอนเซปต์อยู่ที่ว่าจะเป็นหนังภาคต่อจากเมแกนภาคหนึ่งและยังจะขยายจักรวาลต่อด้วยที่กำลังจะพัฒนาอย่างเรื่อง
อืม อืม
Soulmate
ใช่ที่อันนี้เขาเป็นหุ่นยนต์บริการทางเพศ
ภาพยนตร์ spin-off แนวระทึกขวัญ erotic
ก็เหมือนน่าจะอันเนี้ยตามรอยภาคหนึ่งแล้วจะเป็นไอโซเมตมากกว่ากินไอมาภาคหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วไงภาคสองไอ้เฮียนเออหุ่น erotic มึงจะไปบู๊ต่อกันเหรอ อะไรอย่างงี้มึงจะไปบู๊ต่อ
ลงจักรวาลมันเทียวเวนเจอร์
โลก โลกจักรวาลนี้เหรอ คือแต่มันแปลกใจเหมือนกันนะที่ภาคไอ้ spin-off จะกลายเป็นแนว erotic ซะงั้น
อืม
คืออยากจะฉีกไปทางโน้นทางนี้เออ
อ่าอยากเล่นหลายๆแนวอ่ะ
เออมีกำหนดฉายด้วยนะ
อืม
กำหนดฉายวันที่เก้ามกราคมสองพันยี่สิบหก
อ่ะปีหน้า
ก็รอตัวอย่างกันยาวๆว่าจะมีใครชอบหรือเปล่าว่าหนังอัพหนังแนว erotic แต่หุ่นยนต์ ไอเอาง่าย sex robot นี่มันเกร่อแล้วนะสำหรับพี่อ่ะเออ
เกลือ
คือมันมีมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบกูบอกเลยว่าพล็อตไม่เป็นพล็อตที่คิดง่ายมาก
คือถ้าอะไรเกี่ยวกับหุ่นยนต์ต้องมีพวกนี้มาตลอด
เออต้องมีแน่นอน robot ทางเพศเนี่ยมึงต้องมาแน่นอน
อืม ก็ต้องรอดูว่าเขาจะหาจุดแตกต่างของเขาได้ยังไง
จะหาเจอไหมจะหาเจอไหมหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่ง another slaughter movie ก็แล้วแต่อ่ะการเรื่องสุดท้ายอ่ะของเดือนนี้แถมให้หน่อยมีข่าวมานิดเดียวเพราะว่าพี่ไม่ค่อยจะสนใจมาก
อืม อ่ะ
กับเรื่อง เอฟ วัน The Movie ที่เล่นโดย Brad Pitt
ใช่แล้วก็พุ่มกับท็อปกัน
โอ้ยแสดงว่าฉากแข่งรถนี่แม่งต้องแบบ คือเอาง่ายเป็นเรื่องของแข่งรถนะใครไม่รู้เป็นเรื่องของแข่งรถ
อืม ผมว่าฟังเสียงเครื่องยนต์กันสนุกอะ เห็นแล้วก็มีเห็นเหมือนสัมภาษณ์ของผู้กำกับด้วยบอกว่าตอนแรกก็คิดเหมือนว่าจะเอาทอมครูซมาเล่นเหมือนกันแต่ก็คงคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าทีมงานปวดหัวตายแน่
เออ
เดี๋ยวทอมครูซขอวิ่งแข่งกับ เอฟ วัน ทำไง
เอฟ วัน แม่งเร็วไม่ถูกใจกูเลยว่ะวิ่งแข่งแม่งเลยโอ้ยพอเถอะพี่ทอมกูเออแต่เรื่องนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่
วิ่ง อืม
คือประเด็นของข่าวลือของทุน มีข่าวออกมาว่าทุนเรื่องนี้ประมาณสามร้อยล้าน
อ่าใช่เหมือนสปอนเยอะนะ Apple ก็ไปสปอนให้
แต่มีการเถียงกันออกมาว่าเอ้ยอาจจะสามร้อยล้านอาจจะเป็นไปได้แต่เขาบอกว่าเห็นว่าไปถ่ายในประเทศที่คืนภาษีเยอะ
อ่า อังกฤษ
แล้วก็เห็นว่า มีเขาโม้กันมาว่าสปอนเซอร์เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีทุนสามร้อยล้านอาจจะสามร้อยล้านจริงแต่ไปไปมาอาจจะเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือสองร้อยก็ได้
ก็ใช่เพราะว่าพวก เอฟ วัน พวกนี้ก็สปอนเซอร์ปกติมันก็เยอะอยู่แล้ว
โอ้โห กระฉูดกระชาก
แล้วไอ้พวกสปอนพวกนี้ก็โหเป็นหนังขนาดนี้ได้แบทพิตเล่นขนาดนี้มีหรือจะไม่ลง
โอ้ลงกันหนักๆเผลอๆเรื่องนี้ทุนอาจจะหนาแต่สปอนเซอร์ก็หนา
ได้ได้ airtime กัน อาจจะหนาเพิ่มเสริม <laughs> ขึ้นทุนแล้วด้วย
อ๋อไอ้เหี้ยสร้างหนังคืนทุนแล้วเหรอ
เออเออยังไม่ทันฉายนะคืนทุนแล้ว
คือค่ายบอกขอโทษนะครับเออเรื่องนี้ เราได้กำไรอย่างเดียวครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีทุน
ไม่มีขาดทุน
ไม่มีขาดทุนเลยคือ
ไอ้ที่ได้จากลงเท่าไหร่คือเขาเรียกว่ากำไรเสริมใช่
กำไรหมด กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนังเรื่องนี้กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ margin ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหนังเรื่องนี้ margin ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไงก็คุ้ม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเออบวกคืนภาษีแล้ว margin ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ไอ้ไม่ต้องไปดูแล้วมั้งไอ้หนังเหี้ยเนี่ยกูบอกไม่ต้องไปดูแล้วมั้งปล่อยแม่งมาเลยเหี้ยแม่งกำไรเกินควร
อืม ใครชอบเอฟวันก็ไปลองดูกันได้
ลองดูกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้อ่ากับหนังเดือนมิถุนาของเราว่ามีเรื่องอะไรน่าดูบ้างอ่าเพื่อนๆอยากดูเรื่องไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงอยากเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยอ่ะคุณต้น
อ่าเราต้องขอขอบคุณทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell ควบคุมและดูดซับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยมจับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายไร้ฝุ่นละอองฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าสามารถเทลงชักโครกได้ไม่ทำให้ท่ออุดตันเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็มีให้เลือกมากด้วยกันถึงหกกลิ่นครับแถมอย่าลืมใส่โค้ด S I N S M O V I E ใน Shopee เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเจ๋ง S I N S M O V E หรือ SINSMOVIE
อืม
อ่า Shopee เรากดเราปักลิงก์ไว้ให้เสมอเลยนะอ่าหรือว่าจะให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe หรือกดไลค์กดทีเดียวพอนะอย่ากดสองที หรือจะเป็น Super Thanks อะไรก็ได้แล้วแต่ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันใน community ของเรานะอ่ายังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ